ค่ะหลังจากที่กลับมาจากโอลิมปิกค่ะ ก็คิดว่าเหรียญทองอันนี้มันนำพามาสู่วงการบันเทิงเลยค่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหนูมาก แล้วก็ท้าทายแบบสุดสุดเหวี่ยงเลยค่ะ อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ลองทำค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาส ถ้ามีโอกาสในด้านไหนก็จะทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถอยู่แล้วค่ะ
เป็นสาวสวยนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยสำหรับเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2024 เผยตอนนี้สนใจวงการบันเทิง มีโอกาสก็อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ พร้อมแจงเหตุผลหวงเหรียญทองโอลิมปิกจนไม่ให้ใครจับจริงไหม
ค่ะหลังจากที่กลับมาจากโอลิมปิกค่ะ ก็คิดว่าเหรียญทองอันนี้มันนำพามาสู่วงการคิดว่าเหมือนจะเป็นวงการบันเทิงเลยค่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหนูมาก แล้วก็ท้าทายแบบสุดสุดเหวี่ยงเลยค่ะ มีอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ลองทำค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนู แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่แบบช่วยสอนท่าให้ดูแบบดูสวยดูเก๋
เออ
เพราะว่าหนูก็แบบไม่ถนัดเลยเป็นคนทะมัดทะแมงแบบเตะต่อยเตะต่อยมาทุกวันวันนี้ต้องมาทำสวยบ้างอะไรแบบนั้นก็ไม่ค่อยชินค่ะ
แต่เห็นหนูก็ชื่นชอบในวงการบันเทิงติดตามคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีโอกาสที่ความใฝ่ฝันหนูอยากทำอะไรครับถ้าเกิดสมมติได้ทำเพราะว่าเห็นหนูไปเดินสายในรายการก็มีฝากเนื้อฝากตัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับวงการบันเทิงตอนนี้หนูก็กำลังเหมือนค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี
อ๋อ
เพราะว่าอยู่กับวงการเทควันโดมาตลอด 20 ปีเลยค่ะ คิดว่าถ้าไปทางไหนได้ก็อยากจะพาตัวเองไปให้ไกลที่สุดค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับหนูมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสในด้านไหนก็จะทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถอยู่แล้วค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงในวงการบันเทิงเราก็รู้จักคนเยอะมาก
เยอะมาก
เราชื่นชอบ
<laughs>
เยอะด้วย
ดาราเยอะมากนะ
ชื่นชอบดาราค่ะก็คือแบบเวลาที่เครียดๆเหนื่อยๆซ้อมหนักๆก็หยิบโทรศัพท์ดูทีวีก็เจอแบบดารากระชุ่มกระชวยหัวใจค่ะมันก็เป็นอะไรที่ผ่อนคลายหนูก็เลยรู้จักพี่ๆดารา
แล้วชอบใคร
จริงๆ
เยอะค่ะ
เป็นพิเศษ
มันแบ่งเวลายังไงบ้างเพราะว่าเราต้องซ้อมแทบจะไม่มีเวลาคุยกับคนอื่นแต่ทำไมเรามีเวลาเลื่อนดูอัปเดตผลงานแต่ละคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ลงโซเชียลเยอะด้วย
<laughs> ก็เหมือนแบ่งเป็น8-8-8ค่ะก็คือแบบซ้อม8ชั่วโมงพักผ่อน8ชั่วโมงแล้วก็ relax อีก8ชั่วโมงใช่ค่ะก็ทุกอย่างมันก็มี step แล้วก็ทุกอย่างคือแบบมันต้องมีผ่อนคลายด้วยซ้อมหนักมากๆก็เลยแบบติดตามผลงานแบบ
<laughs> เยอะ
ดาราคู่จิ้นหรืออะไรแบบนี้หนูก็ตามตลอดค่ะ
ตอนนี้ชอบใครครับตอนนี้ชอบใคร
ชอบเหรอคะได้ชอบเยอะเลย
เนี่ย
ชอบเยอะชอบเยอะ
<laughs> ชอบชอบพี่เจฟค่ะชอบดีเจพุทธชอบพี่อ้ำค่ะชอบพี่อ้ำค่ะ
อ่าจะชอบ
สกายอีก
อ่า
สกายค่ะ
เอออย่างเวลาสมมติเราที่คนอื่นมาชื่นชอบเราเข้าใจได้แต่เวลาเราไปเจอคนที่เราชอบเราเก็บอาการยังไงทั้งที่เราคือเทนนิสเหรียญทอง
อืม
กรี๊ดเลยค่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ก็วันนั้นเจอพี่ดีเจพุทธค่ะอ๋อใช่
พี่นายอ๋อพี่นาย
เจอพี่ดีเจพุทธไปแล้วก็ไปออกรายการไม่คิดว่าพี่เขาจะมาเป็นพิธีกรในเทปนั้นเพราะว่า
อืม
อืม
พิธีกรเขาก็ค่อนข้างที่จะวนๆกันใช่วันนั้น
เทปแรกด้วย
เออ
ก็เจอแล้วก็กรี๊ดเลยใจเหลวเลยค่ะ
ใจเหลว
จะเหลวเลย
<laughs> ใจเหลว
คือเก็บอาการไม่อยู่เหมือนกัน
หล่นลงไปเลยค่ะ
แต่เขาเรียกปีปีถูกๆนะครับไม่ได้เรียกเทนนิสเขาเรียกจูเนียร์นะ
เออ
อ้าว <laughs> ใช่ใช่ใช่อ๋อใช่เจอพี่นายใช่ค่ะ
อืม
เออเออ
น่ารักมากค่ะแล้วก็มีแซวเราเพราะว่าเพิ่งเหมือนเปิดตัวไปค่ะก็เขินเขินแบบเราก็ไปแซวเขาเหมือนกัน
เออเป็นไงบ้างมันเริ่มชินกับเวลางานบันเทิงติดต่อมานอกจากสัมภาษณ์แล้วเราจะแบ่งรับแบ่งสู้ยังไงหมายถึงแบ่งตารางงานยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อสำหรับตอนนี้ก็เหมือน retire แล้วค่ะออกมาเป็นเบื้องหลังเปิดยิมเทควันโดค่ะก็มีเวลาเยอะมากขึ้นมากๆค่ะแล้วก็มีพี่ชายผู้จัดการเป็นผู้จัดการให้ค่ะก็คอยดูเวลางานให้ค่ะก็ถ้าพี่ๆคนไหนอยากจ้างหนูก็พร้อมนะคะ
ตอนที่หนู
ถ้าใน part ของวงการบันเทิงนอกจากไปสัมภาษณ์ตามรายการแล้วเราอยากทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็อยากทำอะไรที่แปลกใหม่แบบแสดงหนังหรือว่าเล่นซิทคอมอะไรแบบนั้นค่ะหรือผู้ประกาศข่าวแนวนั้น
เออ ไม่มีงานทำแล้วพวกเรา <laughs>
ถ้า ใช่ <laughs> ไม่งั้นหนูก็ไปในช่อง TikTok หนูก็ได้ค่ะ
เออแสดงว่าเราดูอยากดูพร้อมที่จะแบบว่าเปิดรับในวงการบันเทิงหมดเลย
เออ รับงาน
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้เลยหนูโฟกัสอย่าง100%ในวงการเทควันโดตลอด 20 ปีไม่ทำอะไรเลยก็เสพข่าวอย่างเดียวดูหนังฟังเพลงอย่างเดียวพอมีโอกาสได้มาลุยเองมันก็สนุกมากๆแล้วมันตื่นเต้นไม่เคยทำแบบท่ามันแบบอย่างงู้นอย่างนี้คือแบบมันแปลกสำหรับหนูมากๆค่ะ
แล้วมีติดต่อมาเยอะยังคะตอนนี้
อืม
ยังไม่เยอะเลยค่ะติดต่อมาได้นะคะ
เออแล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างถ้าจะต้องทำงานวงการบันเทิง
เออ ที่
ค่ะก็สำหรับการเตรียมตัวก็คิดว่าจะต้องรักษาพวกสิวอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า <laughs>
โอ้ยไม่หรอก make up ได้
ตอนที่เป็นนักกีฬามันมีการใส่ head guard ใส่พวกอุปกรณ์ป้องกันตัวมีเหงื่อออกค่ะหนูก็แบบเป็นผดสิวผดพวกนั้นก็อยากรักษาสิวให้หน้าใสๆแบบพี่อ้ำแบบดาราค่ะ
อ๋อ
อื
แต่ช่วงนี้หนูฮอตอะไรเงี้ยหลายๆคนก็กลัวเรื่อง
ม
<laughs> ค่ะ
ค่าตัวอะไรเงี้ยมันจะดูเยอะไหมมันจะไม่มีใครกล้าจ้างไหมอะไรเงี้ยเทนนิสบอกกับ
ค่ะค่าตัวถูกมากค่ะไปฟรีค่ะไปฟรี <laughs> ไม่หนู
อ๋อชอบงานบุญเหรอ
<laughs> ทำ
<laughs> ไม่ได้สิลูกต้องได้เงิน
อ๋อได้เงินนะคะได้เงินนะคะก็พี่คอยช่วยดูให้ค่ะได้ค่ะ
เออแสดงว่าตื่นเต้นกับการงานใหม่
ใช่ค่ะมันเหมือนเด็กได้ออกจากบ้านค่ะ <laughs> คือ
ๆอื ม
เริ่มชินยังลูก
ตื่นเต้นมากๆค่ะเริ่มชินยังเหรอคะก็บางทีก็ไม่ชินเลยค่ะแบบมีเหมือนแบบเจอใครก็ไม่รู้แบบเราไม่รู้จักแต่เขาปลื้มเราเราก็แบบ ทำไมมีคนรักเราเยอะขนาดนี้หนูดีใจมากๆที่แบบเหรียญทองอันนี้มันเป็นความสุขของทุกคนมันเป็นความดีใจความภูมิใจของประเทศเราคือมันแบบ มัน Amazing มันภูมิใจตื้นตันมากๆที่ทุกคนแบบมารู้จักหนูเอ็นดูแล้วก็แบบบางไม่ใช่บางวันค่ะวันเดียว ที่หนูกลับมาจากประเทศไทยคือแบบมีป้ายคำว่าเทนนิสคือหนูแบบ แทบจะช็อกคือไม่เคยเกิดขึ้นกับหนูเลยหนูเป็นนักกีฬามาตลอดใช่พอ มีคนมารักแบบนั้นคือแบบดีใจมากๆแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่คอย support นะคะ
แต่ก็ห้ามใครสัมผัสเหรียญ มันเป็นอาถรรพ์หรือว่ามันกลัวอะไรคือหลายคนกลัว
<laughs> จะบอกว่าแม่
มันคืออะไร
ว่าเป็นอาถรรพ์
ขอแก้ค่ะคือขอเอาเหรียญทองโอลิมปิกที่
อ่ะยกขึ้นอ่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องการจับเหรียญค่ะคือไปมาทั้งหมด3ครั้งค่ะก็ครั้งแรกกับครั้งที่2เนี่ยก็คือไม่เคยหวงเหรียญเลยคือแบบให้จับได้สบายมากแล้วก็ผลลัพธ์มันก็คือแบบ
เออ อ๋อมี
ลอกแล้วก็เป็นรอยเยอะเยอะมากๆแล้วอันนี้มันเป็น
อ่า อ่าอ่า อ่า
เวทีสุดท้ายสำหรับการเป็นนักกีฬาสำหรับหนูหนูก็แบบค่อนข้างที่จะห่วงนิดนึงนะคะขออภัยด้วยค่ะ
เออเออ เออ
ได้ครับ
จับมือแทนจับหน้าได้ค่ะ <laughs>
เพราะหลายคนมองตอนแรกคิดว่ายังเรายังไม่อธิบายผมก็นึกว่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจับแล้วมีอาถรรพ์
ใช่ไม่มีอาถรรพ์ใดๆค่ะ
เออคิดว่าจะแบบถือเคนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออเออ
คือมันเหมือนมันเป็นเวทีสุดท้ายแล้วมันเป็นเหรียญที่หนูไม่สามารถไปเอาได้อีกแล้ว
อืม
LA หนูก็คงไปหยิบเหรียญมาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นหนูก็
อืม
ขอแบบรักษานิดนึงแต่อันนี้ขอจับได้เลยค่ะแต่
เออเออเออ ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้มันแบบมันลอกเป็นรอยอะไรพวกนั้น
เออเออเออ
แต่ว่าจับมือหนูก็เหมือนจับเหรียญนั่นแหละค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะจับมือแทนเหรียญส่งผ่านไปเลย
ก็เลยเป็นแบบห่วงมากๆเลยเนาะ
เออ
ใช่ค่ะก็ค่อนข้าง แบบหวงแล้วก็แหวนอะไรแบบนี้หนูก็ไม่กล้าใส่เพราะตอนวันแรกๆใส่แหวนแล้วมันก็ไปขูดเหรียญ
อ่ะที่ อ๋อ
อ๋อ
ตัวเอง
ถลอก
เกี่ยว
ใช่แล้วหนูก็
อ๋อ
ตกใจถอดแหวนทิ้งเลยใช่ประมาณนั้นค่ะ
เออ เออยืนยันว่าไม่มีอาถรรพ์
ไม่มีอาถรรพ์ใดๆค่ะ
เพราะหลายคนรู้สึกว่ามีอาถรรพ์แต่พอหนูตอบมาทุกคนขำอ้าวเหรอ เออ
<laughs>
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พอมันเป็นเหรียญสุดท้ายเหรียญในชีวิตที่เป็นตำนานมันจะต้องมีวิธีการเก็บยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับหนูก็อยากจะแบบรักษาให้ดีที่สุดค่ะแบบก็จะเอาไปขึ้นแท่นแล้วก็แบบสปอตไลท์ส่องเลย
เอาเหรอเป็นเทคนิคเหรอ
<laughs> ที่บ้านหนูค่ะเป็นตู้โชว์ทำไว้อย่างดีค่ะสำหรับเหรียญอันนี้ก็จะเอาไว้แบบไว้ข้างๆกันแหละในอนาคตอาจจะต้องทำเหรียญแบบจำลองเพื่อที่จะแบบออกงานแบบนั้นค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังหาร้านไม่ได้แบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงค่ะใช่
เออ อืม คล้ายๆนางงามที่ต้องมีมงกุฎที่ออกมา
ใช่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 ประมาณ
พร้อมปลดล็อกความรักกับจูเนียร์ รามณรงค์ นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ดีกรีรองแชมป์เทควันโดปี 2015 เผยรัก 9 ปีเป็นความรักที่เติบโตไปพร้อมกัน วันนี้ดีใจที่ไม่ต้องปิดแล้ว และขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ
ก็เหมือนเป็นแกงหม้อใหญ่เลยค่ะ คือไปไหนก็บอกทุกคนว่าเป็นเพื่อนกันทำให้ทุกคนมองว่าเป็นคู่กัดเป็นคู่ซี้กันซะมากกว่าไปไหนก็แบบเรียกไอเนี่ยไอเนี่ยแต่ตอนนี้ก็แบบ
คุณจู
เหมือนคุณจูอาจูใช่ก็ต้องพูดเพราะขึ้นเพราะว่าเหมือน เปิดตัวแล้วเหมือนมันปลดล็อกไปแล้วค่ะพี่ตอนแรกมันแบบไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสเลยเพราะว่าเราก็มีความฝันเดียวกันคือเข้ามาในแคมป์ทีมชาติต่างมีความรักแล้วก็ ไม่อยากบอกใครเพราะถ้าบอกเนี่ยจะต้องโดนกลับบ้านเพราะฉะนั้นก็ต้องปิดให้เนียนที่สุดค่ะแล้วฝันเราก็แบบอยากติดทีมชาติชุดใหญ่อยากไปโอลิมปิก
เออ เก่ง
อืม
ด้วยกันอยากคว้าเหรียญทองด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบยอมอดทนรอเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะพอ
อืม
ถึงเป้าหมาย
เรียบร้อย
วันนั้นได้เหรียญทองปุ๊บก็ลงรูปเลยใช่
พูดเลย เออเรารู้สึกไงหลายคนชอบแคปชั่นที่เราเขียน
อ๋อ
เออกับเรื่องจูอ่ะ
ค่ะก็แบบเหมือนมันเป็น หนังเรื่องนึงเหมือนมันแบบสมบูรณ์มากๆหนูก็รู้สึกแบบ ขอบคุณทุกคนที่แบบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันที่แบบเคยบอกว่าแบบเป็นเพื่อนกันมาตลอดใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจค่ะก็แบบที่มาถึงวันนี้ก็จูเนียร์ก็คอย
อืมอืม
อยู่เคียงข้างมาจริงๆค่ะเขาก็แบบเป็นนักกีฬาที่เก่งแล้วก็ซ้อมด้วยกันมาตลอดค่ะกว่าจะถึงวันนี้ก็เคียงข้างกันมาตลอดไม่ได้มาแค่วันที่ได้เหรียญทองวันนี้ค่ะ
แล้วเราอยากดูคำตอบของโค้ชไหมที่เขาไปถามโค้ชว่ารู้ไหมว่าเป็นแฟนกันโค้ชบอกว่าผมไม่จำเป็นต้องรู้เพราะผมไม่อยากรู้
ผมโค้ชบอกว่าผมไม่อยากรู้ใช่ค่ะเพราะถ้าโค้ชรู้เนี่ยก็จะต้องมีคนกลับบ้าน
เออ ซึ่งโค้ชเป็นคนตั้งกฎนี้เอง
ใช่ค่ะก็เป็นโค้ชที่ตั้งกฎแต่จริงๆหนูว่าโค้ชก็อาจจะ
แต่โค้ชบอกว่าโค้ชไม่อยากรู้เพราะถ้า
เขาอาจจะรู้แล้วแหละว่า
ใช่ใช่
โค้ชรู้ต้องให้กลับบ้าน
ใช่ค่ะโค้ชก็เลยไม่รู้ค่ะ
คนก็แกล้งทำเป็นไม่รู้
เออ
ใช่ประมาณนั้นค่ะพี่แต่มีอยู่อีกหนึ่งอันค่ะพี่ที่เป็น
คือ
ถ้าทุกคนอ่านภาษาเกาหลีออกจะรู้ว่าหนูบอกเป็นในๆอยู่แล้วว่าหนูกับจูเนียร์แบบเป็นความสัมพันธ์ยังไงเพราะว่าที่สาย
อืม อืมอืม
หนูใช้สายจูเนียร์แข่งตลอดค่ะเป็นภาษาเกาหลีค่ะก็
อืม
เหมือนเป็นการแบบเขาลงมาสู้กับเราก็ถือเคสแบบนั้นค่ะก็
อ๋อ
ถ้าอ่านภาษาเกาหลีออกก็จะได้ spoil ไปค่ะ
ก็คือเขาจะลงสนามไปพร้อมกับเราอยู่ข้างเราตลอดเวลา
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะก็เป็นสิ่งที่หนูเอาลงสนามด้วยแล้วสายมันก็แบบเป็นอะไรที่แบบเคารพบูชาตลอด
ค่ะถ้าเกิดเขาเอาเรื่อง
อืมแล้ววันนี้คือเขามา ในฐานะเป็นแฟนเราหรือมาฐานะคนดูแลเราผู้จัดการ
ก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะ
ถ้าเกิด
โอเค
ถ้าเกิดเขาเอาเรื่องหนูไปทำเป็นพล็อตเรื่องยินดีไหม
อ่า
เออ
อุ้ยพี่อยากจริงๆอยากให้แบบมาทำหนังมากๆแบบเหมือนมันเป็น
ใช่หลายคน
ถ้าไม่ทำหนูจะทำเองแล้ว
ใช่แต่หลายคนบอกว่าเหมาะสมเพราะมัน
เออทำเลยลูกในโปรเจกต์เลย
อ่า
เป็นตำนานรัก9 ปีที่แบบ
ใช่ใช่แล้วหนูคิดว่าแบบมันจบสวยที่สุดแล้วแบบมันเหมือนความฝันที่วาดไว้แล้วมันจบได้ดั่งใจจริงๆคือแบบ
อ่ะ
เออ
มันดีต่อใจแล้วใช่ค่ะ
เอาแสดงว่าเทนนิสยินดีที่ถ้าใครจะเอาพล็อตเรื่องของเราไปเป็น inspiration ในการทำ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะยินดีเพราะว่าแบบเหมือนมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนด้วยเหมือนกับในการต่อสู้เพื่อความฝันของกันและกันค่ะ
อ่า
แต่ยินดีมากๆถ้าหนูได้เล่นเอง
เอ้ยไม่เป็นไรหนูอาจจะไม่ต้องเล่นก็ได้ใช่ใช่ใช่เป็นพล็อตเรื่องได้ค่ะก็แบบ
หนูเป็นที่ปรึกษาได้ อ่า
เออ
ยินดีเพราะว่าแบบมันเป็นความเหนื่อยล้าที่แบบ เราค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาจนแบบมาจนถึงยอดแล้วแล้ววันนี้มันก็เป็นตำนานไปแล้วมันเป็นประวัติศาสตร์ที่แบบเราร่วมกันเขียนประเทศไทยร่วมกันทำอะค่ะ
สุดท้ายแล้วครับ
อ่าสุดท้ายเอาฝากร้านของเรา
ขอบคุณ
โอ้ยแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ฝากของเราว่าเออยังไงคนสมัครเยอะแล้วหรือยัง
ค่ะก็ยังเหลือที่ว่างอีกเยอะนะคะมาสมัครกันได้ค่ะที่โครงการ Little Walk กรุงเทพกีฬาหรือว่าแจ๊สกรีนประเวศค่ะก็ add ไลน์ได้นะคะพาณิภัคเทควันโดเลยค่ะสาขาแจ๊สกรีนจะเปิดวันที่ 1 กันยายนนี้ค่ะถ้าใครสะดวกมาก็เรียนเชิญเลยนะคะมีของกินแล้วก็มีเสื้อแจกให้ด้วยค่ะมีโปสเตอร์โปสการ์ดแจกให้พี่ๆด้วยค่ะ
มีในเพจไหนมาติดตามเข้าไปคลิกดูเผื่อคนสนใจรายละเอียด
อ๋อใช่ค่ะเพจก็เพจหลักหนูเลยก็ได้ค่ะเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอชื่นชมให้กับความพยายามของน้องเทนนิสนะคะ ที่คว้าฝันสำเร็จ และต่อไปจะเดินไปในเส้นทางไหน จันเชื่อว่าทุกคนพร้อม support แน่นอนค่ะ